โอ้ยไอเบสกูยังหาวิธีแก้ stream TFT แบบว่า ให้ซอสมันไม่บล็อกโปรแกรมจอ third party ไม่ได้วะ กูงงว่าทำไมเกิดกับ L กับ TFT แต่ไม่เกิดกับ Valo
วันนี้มีตอนไปยิงแชมเบอร์ปะเนี่ยเนี่ยมาจากเนี่ย อุ้ย
แป๊บนึงเปิดโทรศัพท์
ไม่อยากเห็นเฉยๆว่าเวทยิงไวหรือเปล่าแค่นั้นเองแค่นั้นแหละ
อยากเห็นผลงานตัวเอง ว่า
แล้วจากนี้ก็ยิงไม่โดนละ
ก็โดนอยู่
ข้ามไปก็ได้ ก็มันควรโดนนานแล้วอ่ะ คือไม่กะเอาไปอย่างเดียวเลยอะไม่กะโดนเลย
เอ้ย ขึ้นว่ะขึ้นขึ้นขึ้นรูปปก stream ได้ได้ได้เดี๋ยว
อันนี้
อุ้ยสวย
เรายิง
อ่าฮะ
แล้วก็
เกือบ
อันนี้ไต่ อ๋อ
Those who judge condemn
ก็ยิง แล้วก็
ไอคิม
themselves.
เหลือแค่เบสอืม
คิม
อ่า
มึงอยู่มึงอยู่เชียง
ว่า
roadmap ปีนี้มึงอยู่เชียงใหม่ช่วงไหนบ้าง
ก็มีเดือนนี้แล้วก็ เดือนหกเพราะว่าเปิดเรียนแล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็อยู่ยาวเลยไหม
อืมใช่มั้งใช่ใช่แหละ
โอเค ดูก่อนเดี๋ยวกูจะทำงานเก็บตังค์สิ้นปีเดี๋ยวว่าจะไปเที่ยวอยู่
อันนี้
อ่า
อันนี้มันไปหาเบบ แล้วก็เลย ยิง
สวยมาก
ก็
กูต้องทำอะไร
โอ้
เพิ่ม
โดนลุม
จริงคือเขารอยิงเราอะ
<laughs>
ให้ฉันเลือกอะไรได้ไหม
อุ้ย
<laughs>
สวย
ได้เห็นสองตัวงงมากอันเนี้ย
อืม
ดีนะยิงโดนเพราะเราหันไป สโมก
อ่า
แล้วก็ มีอันไหน อันนี้
อ่าไหน สวยมาก
บ้านนี้เล่นวิชั่นตืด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 
อันเนี้ยคมคมแบบคมจริง ดูดิ
<laughs>
คมมากคมมากตัดเลยตัดเลย
เราจะทำอะไร ถามใจตัวเองดู ช่วยด้วยไอเบสกูเล่นเกมนี้กูหาตัวเองไม่เจอ
ไม่เกินไร
TFT
สู้ๆแบ็ครถ เล่นเลยคิดเลยไม่ออกเล่นแบ็ครถ
โอ้โหเฮีย
เหมือนที่กูทำอ่ะเพื่อน
แม่ง
แบ็ครถเดอร์มิเนเตอร์แบ็ครถคอมแบ็ครถ
มึงฟังนะเว้ย ไอคอมนั้นอ่ะไอแพดก่อนหน้าเนี้ย
โซเซเลอร์
เขาไม่เรียก Black Rose Dominator นะเลยเขาเรียก Black Rose กับโดมิโนไอ้เหี้ย
ใช่เหรอแต่ผมกูเล่นแล้ว อันนี้ก็โหดไอ้ แบ็ครถซอสเลอร์อ่ะอันนั้นโหดมากเลยซอสเลอร์อ่ะ
Sorcerer เก่งแต่ Sorcerer
ไหนดูนี่สิ
ไอพีก็บอกกูเล่น Black Rose Sorcerer แต่วันก่อนอ่ะกูเล่นให้มันดูแล้วกูบอกว่าเนี่ยมึงดูนะเว้ยกูเล่น Black Rose Emissary แล้วมึงดูฝั่งนู้นนะเว้ย Black Rose Sorcerer แล้วแม่งชนกันอะ Black Rose Emissary เก่งกว่า เราจะทำอะไรวะ เราต้องมีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้ทำไมกูถึงไม่ซื้อเวนเดอร์
อันนี้ก็คม โอ้เนี่ย
นี่ไม่ใช้
ไวด้วยยิงไวด้วย
มอร์กาน่าไม่ใช้ไม่ใช้
แล้วทุกคนไฮมาก
นี่นี่ขนาดไม่ได้ไปแข่งอยู่แบงคอกนะโหทีมโอ้นี่ก็คม นี่เนี่ยเราดูกันเองเรายังแบบให้ขนาดเนี้ยอย่ารู้เลยว่าแบบในงานแบตเตอร์แบงคอกมันขนาดไหนอะ
จริง
เออ
ของจริงเว้ยของจริงเว้ยแบบกูบอกเลยว่าแบบไอ้เหี้ย แม่งช็อตยิ่งเป็น shortcut อะ shortcut T1 อะแบบอื้อหือกระหึ่ม
เราเขาบอกว่าที่อื่นอะมันก็ไม่หายเท่าที่แบงคอกนะเว้ย
กู
แต่ปกติคนไทยมัน
ที่หายจริงๆอะ
ชมกันเก่งอยู่แล้วปะ
เออใช่ เขารู้สึกเขาบอกว่าแบบ ตั้งแต่ดูมามันไม่ค่อยมีงานไหนหายขนาดนี้เว้ยมีที่เนี่ยที่แบบแม่งหายมาก
คือมันไม่ใช่แค่
เพราะบรรยากาศเพราะบรรยากาศด้วยเออ
community เกมเท่านั้นอะคือมันเป็นแบบพวกแฟนคลับแบบศิลปินเกาหลีอะ
อืม
ก็เป็นอย่างนี้คือศิลปินอะเขาจะมาบอกว่าแบบ
อ่า
เออเนี่ยที่ไทยอะ cheer up ดีมากแบบ
อืม
สนุกมากเวลาจัดคอนอะเพราะว่าแฟนคลับแบบคนไทยแบบว่าชอบกรีดชอบแบบร้องเพลงตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ร้องเพลงเหรอคนไทย
อืมประมาณนั้น
ใช่ตอนแข่งวาโลอ่ะคือแบบนึกว่าคอนเสิร์ตอ่ะ
ใช่
เขากรีดแทบทุกคิวอ่ะ
<chuckles>
อืมไอเบสมึงไอเบสแบบว่าแบบ
เออ
เฮ้ยแต่คนยิงได้มีกำลังใจนะเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าประเทศไทยอะคือมันสนุกเวลาจัดคอนจัดอะไรพวกเนี้ย
แล้วกูรีวิวในงานเลยแบบว่าแบบมันมีทั้งแบบมีทั้งคนที่มันเชียร์ทั้งฝั่งสองฝั่งอะนะแล้วมันก็แบบมีแบบตะโกนสิ่งหนึ่งที่กูรู้สึกว่าบ้านเราอะแบบหมายถึงว่าในทัวร์เนี้ยนะแม่งยังไม่ทำเหมือนต่างประเทศก็คือแบบคนที่แบบตะโกนชื่อทีมแล้วแบบส่งเสียงชื่อทีมพร้อมกันนะแบบ
มีมีวันรอบชิงไง
มันมี มันมีเพื่อนแต่มันเออไอ้เหี้ยรอบชิงอะมีรอบนอกก็มีแต่มันเบามากเพื่อนถ้าเทียบกับของต่างประเทศอะ ในทัวร์ก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นอะ กูจะเอาอะไรวะ กูจะเอาอะไรกูหาตัวเองไม่เจอแก๊งแพง
นี่ขั้นเอางี้นะถ้าเปลี่ยนทีมรอบชิงอ่ะสักทีมหนึ่งเป็นทารอนนะเว้ย
ก็
ไอ้เหี้ยฮอระเบิดอ่ะกูบอกเลยนะ
อืมแต่ว่า
กรีดทุกคิวอ่ะกูบอกเลย
อันนี้ก็สุดแต่อันนี้จากใจนะเว้ยกูรู้สึกว่า organize ข้างในแบบว่า โอเค organize มันก็ไม่แย่แหละบางส่วนแต่บางส่วนกูก็รู้สึกว่ามัน มึงนึกสภาพนะเว้ยว่า คนที่อาจจะไปช้าแบบไปช้านิดนึงอ่ะแล้วคนที่แบบอยากเข้าไปเดินไปดูแบบตอนที่นักแข่งเดินออกเขาไม่ให้เข้านะเว้ยเขาปิดประตู เขารอนักแข่งเดินเสร็จถึงจะเปิดให้เข้า กูก็ไม่เข้าใจว่า
แล้วถ้าเขาจะแล้วถ้าเขาถามว่าแล้วทำไมถึงมาช้าล่ะคะมึงจะทำไงวะ
ทำกันทำไม มันก็ไม่ ไม่นะแบบ
อ๋อ
คือสุดท้ายแล้วเวลาที่นักแข่งมันเดินเข้าสนามมันเดินก่อนเวลาแข่งอยู่แล้วนี่ ถูกไหมล่ะ
อืม
กูถึงได้ถ่ายแบบกูถึงแบบว่ากูหาทางเข้าไปแล้วแบบไปยืนขอบรั้วไม่ได้ด้วยนะเขาไม่ให้ไปยืนขอบรั้วแบบแต่แบบบางคนแม่งก็เนียนไปยืนแบบว่าแบบอ๋อบัตรหนูอยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
กูว่าไม่เข้าใจว่าที่จริงก็คือแบบปล่อยปล่อยไปเถอะถ้าอยากไปยืนก็ปล่อยไปเลยถ้าในเมื่อถ้าจะปล่อยคนส่วนหนึ่งไปแล้วอะ จะบอกว่าแบบอภิสิทธิ์แบบก็เขาซื้อบัตรตรงนี้แต่สุดท้ายแล้วบัตรมึงก็ราคาเท่ากันนี้เหี้ย บัตรไม่ได้แพงกว่ายกเว้นถ้าเหมือนไอตอนที่จบแล้วไปขอลายเซ็นนักแข่งได้แบบถึงขอบขอบแบบขอบโต๊ะเลยอ่ะอันนั้นน่ะเป็นบัตร VIP ของ UOB อ่ะเข้าใจได้ แต่อันนี้แบบว่ามึงจะห้ามคนนั้นแต่ไม่ห้ามคนนี้กูรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ว่ะ
อ่า
อืม กูถึงแบบกูถึงหาทางอ่ะคือกูไปยืนเกาะรั้วไม่ได้ว่าที่กูถ่ายรูปส่งมาแบบที่กูบอกว่าทีวันระยะเผาขนที่กูถ่ายรูปไอ้สแต็กบัสที่แบบว่าอีสุที่แบบเห็นข้างหลังเสื้อ เออ เพราะว่าแบบนั่นแหละกูไปหาทางปีนขึ้นไปบนอัฒจันทร์อ่ะแล้วกูก็มองลงมาแบบไอ้ตรงที่เขายืนแอบรอรอแบบรอเปิดตัวแล้วเดินออกสนามไปอ่ะ
มึงเห็นรีวิวงานปะ
อืมยังไง
เขาบอกว่าที่มันแบบบรรยากาศในงานมันดีมากเพราะว่า เขาไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบ hype หรือว่าดูดีแค่ในฮอลที่เขาแข่งกันอะ
อืมอืมอืม
คือ UOB ไม่มีกี่ชั้นนะหนึ่งสามสี่ห้า เขาแทบจะแบบเป็นวาโลหมดเลยทุกชั้นอะ
ใช่ก็
เออ
ลงมาไอชั้นคือมันเป็นชั้นลอยต่อชั้นหนึ่งอะไอชั้นลอยต่อชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่แบบว่าเป็นบูธแล้วเป็นที่ที่เขาทำแบบว่าไว้ให้คนฝากของตอนแรกกูก็จะกะจะฝากแต่กูขี้เกียจกูไม่ฝากแม่งกูเอากระเป๋าเข้าไปเลย แล้วก็ไอ้ตรงฝากของตรงนั้นอะยังมีแบบว่าเป็นโซนแบบสำหรับคนนอกที่เขาบอกว่าใครที่แบบอยากช็อปแบบพวก merch พวกอะไรพวกเนี้ยซื้อจากมาซื้อได้ถึงแม้ไม่มีบัตรก็มาได้ใช่เขาทำไว้ให้โซนหนึ่งแล้วยังไม่รวมแบบโซนที่ไอ้พวกไอเทนไอ้พวกนั้นแจกลายเซ็นอีกโซนหนึ่งและไอ้ night market แม่งก็อยู่ชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งอีก ไอ้ night market ที่ขายยาดมอะอืม
เออ
อยู่อีกชั้นหนึ่ง
แล้วแล้วไม่อย่างที่กูชอบนะมันมีวันหนึงที่กูผ่านใช่ปะ
อืม
แล้วข้างนอกอะยังเป็นป้ายวาโลแรนต์อะไอเชี่ยแบบอื้อหือ สุดอะ
ก็ไอ้ทางเดินอะไอ้ตรง BTS
ไม่ถึงตรงถนนนะเพื่อนเออนั่นแหละ
เออไอตรงทางเดิน BTS ที่มันลอยตรงถนนไอตรงถนนที่มึงบอกอะใช่ป่ะข้างบนอะที่เป็นทางเดินแบบทางเดินต่ออะลอยต่ออะ
ตรงถนนด้วยตรงถนนด้วย
ระหว่าง ระหว่างเอ็มควอเทียกับเอ็มสเฟีย มันเอาลำโพงมาแล้วมันก็เปิดเพลงของมิลลีอะ เปิดกรอกอะไอ้เหี้ย
อืม มันทำให้แบบไอเชี่ยนี่เหรือว่าบรรยากาศวาโลอะประมาณนั้นอะไปไหนก็วาโลอะ เรียกเขาจัดงานทีเขาจัดแบบโคตรดีเลยเว้ย
อันนี้จริง
เรียกเขาบอกว่าแบบถ้าจะกลับมาอีกก็อยากกลับมาเพราะว่า community เราเนี่ยแหละ community เราแบบมันใส่สุดอะประมาณนั้น แล้วคนไทยเล่นเยอะมากวาโลอะ ในโซนเราอะนะ เล่นเยอะไม่พอเติมเยอะด้วย
จริง
อืมเติมเยอะแบบ เติมอะเติมไม่รู้เติมเอาอะไรอะแต่เติมอะ
เอาล่ะตอนนี้ผมเกิดคำถามของตัวเองว่าผมจะทำอะไร ผมมีซิลโก้ผมมีลาต้าผมมีซินผมมีเลนนี่
ไปเข้าน้ำแป๊บ
ประโยคหลับยัง โอเค
ยังอยู่
แหม
อ่านนิยายครับ
อยู่ไหนวะโอเค
เอ้ยทำไมมันเงียบจังอ่ะ
ขอโทษนะเว้ย ชวนกูคุยได้นะเว้ยเพื่อน ว่ามาโลด
เออไม่มีอะไรคุยอ่ะ
สมิธ
ใบหยกดูแล้วเล่นนิกกี้ไหม
ได้
โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นนิกกี้ให้ดู
เราจะได้เห็นเกมอื่นบ้าง จะอ้วกเป็นวาโลแล้วเนี่ย
จริง แบบช่วงนี้เล่นมาราธอนมากเลยอะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปดูคลิป ยังไม่ได้เตรียมอ่านไอ้นั่นเลย
อะไร
QA มันไปคำนวณอะ
ชิวเพื่อนผมจีเนียสอ่ะ
ไม่ไหวเลยคือไม่ได้เรียนเลยอะ
เฮ้ยเราไม่ได้เรียนเหมือนกันทั้งเทอมอ่ะไม่ได้เรียนเลย
จริงๆนะ ลอกการบ้านส่งตลอดเลยอะ
ปึ๊บ I'm back
เหมือนกัน
ตายหาแน่นอน
midterm ก็ใช่ว่าดี final โคตรท้าทายอะตอนเนี้ย
คือกูต้องนั่งรอใช่ไหมตอนนี้ใช่ต้องนั่งรอหาเซวิก้า
อืม
โง่ๆรอ ไม่ดิซื้อคามิวได้
กูโดนไอ้ไอซ์ล้อ มันบอกว่า
อืม
มันบอกว่าคือกูต้องได้ไฮไลท์คมๆตัดลงไอซีใช่ไหมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนี่ล้อกูไอ้เหี้ย แฟนใหม่แฟนใหม่เก่าไอ้ไอซ์นี่หน้าเหมือนกันมากเลยอะหน้าเหมือนไอ้
ใช่
<laughs>
ไอซ์มาก
ดูแล้วเหมือนมากจริง
เออเดี๋ยวเขาจะเป็นเนื้อคู่กัน เห็นไหมเนี่ยไม่อยากเห็นหน้าจอปะ
เห็นเห็น
ประโยคเห็นนิยายปะประโยคเห็นนิยายปะ
โอเค
สลับกันดูอยู่
เออประโยคนิยายที่เรายืมมายังไม่ได้อ่านเลยเราขอโทษ
<laughs>
ชิลไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังได้
อ่านเมื่อไหร่ก็อ่าน
เรายืมมาเป็นเดือนอะ
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังได้ประโยคบอก
เช
เฮ้ยไม่ได้เราลืมหมดแล้วเวลาอ่านอ่ะ มันเป็นนิยายภาษาอังกฤษด้วยดิจำไม่ค่อยได้อ่ะ บางคำก็อ่านไม่รู้เรื่องอะคิดปวดหัว
<laughs>
อ่านแค่ประโยคที่เขาคุยกันก็พอละ detail เยอะจริง
เราชอบ เมื่อก่อนเราชอบใช้ไอ้นั่น แบบบอท มันฝึกภาษาอังกฤษเยอะดิ
แม่งมันไม่ไหวกับสมิธเมตากูมันไม่ไหวกับสมิธเมตากู
เฮดโฟนลอกอะ ได้เวลาซื้อหูฟังใหม่แล้วมั้ง
อืม
เพราะหูฟังที่ใช้อยู่ก็ใช่ว่าจะดีนะ
เบนมึงว่าตอนนี้กูจะจบที่เท่าไหร่เพื่อน
อืม
มึงว่ากูจะจบที่เท่าไหร่
ไหนไม่ได้ดูอ่ะไหน
กูไม่ได้แพ้สตีกด้วยนะตอนเนี้ย กูชนะสตีก
ดูโก้เก่งมาไหนก็ไม่แพ้ละ
คือตัวชูมันไม่ใช่ซิลโก้อะเดี๋ยวกูเอาอาร์เมนเฮียนี่มาเนี่ย กูเอามาชูไอ้3 บาทเฮียนั่นเลยอะตัวเฮียนั่นเลยอะ ไอ้หนุ่มแขนกลตอนนั้นอะ
อ๋อ เฮ้ยเรื่อย
ทำไมวันนี้ยิงได้เยอะวะ
ๆนั่นเนี่ย
แบบว่าเออ
ยิงได้เยอะตั้งแต่ตอนไหน
ไม่พอเล่น
มึงฟังนะเว้ยดีกว่าคำถามทำไมวันนี้ยิงได้น้อยอะเชื่อกูเหอะ
ของวันนี้
<laughs> ไม่งั้นแล้วมึงนอนไม่หลับ
ฮะ เปิด อ๋อ กูเปิดวาโลค้างไว้แล้วมีคนชวนลงแรงฮะ
เออ
<laughs>
ประโยคสนใจว่าลงแรงเวลานี้
แล้วมีอย่างเยอะแต่เกมไหนในนี้
ฮะ
สนใจไหมลงแรงเวลานี้
ไม่ลงอ่ะไม่เอา
โอ้โหย ไม่หลับไม่นอนกันเหรอ เออจะดีเหรอ ฮะ ฮะ อ่ะตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่งเนาะ
แม
โอเค่โอเคโอเค
อืมอยากเล่นแหละ
ที่อะไรเราไม่เห็นละเห็นว่าโล
นี่ไงนิกกี้
อืม
มันคือเกมอะไรอ่ะ
ไม่แหลกเหรอ
ไม่นะ
ตามจริง
ก็แรมเรา32
โอ้การเล่นสองเกมอะสำหรับเบสมันคือแบบคือฝันนะ
ชิบหายแล้วไอ้ที่นั่นตาย
เราแต่งตัวน่ารักไหมประโยค
น่ารัก
อืม
แล้วไงต่อคือเดินไปไหนต่อ
ก็มันก็จะมี quest อะไรอย่างงี้ให้ทำ เปลี่ยนท่าได้ด้วย
ดูฟุ้งฟิ้งดีจัง
เนาะ
เลือก item แสงหนึ่งชิ้น รับร่อนแสงไป กูกำลังทำอะไรของกูก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย
ลืมบอกว่าโล เดี๋ยวแหลกแน่เลย
อืม อืม
เนาะ
ใช่ โคตรแหลกนะ
เอ้ย
ดูดิเริ่มแหลกละ
อืม
แบบนึงครับ
แป๊บนึงนะ คือสมิธตัวหนึ่งโอ้ยเหี้ย พ่อมึงถ้าจะหายากขนาดนี้ กูน่าจะไม่รอดแล้วว่ะเพื่อน
อ่าอ่าแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยสักที เคทลิน เราต้องการดาบ
เอ้ยคมจังอะพี่ชายเอ้
อืม
ยแต่ทำไมแชมเบอร์เล่น Sheriff วะ
นั่นเด็ก
ถ้าวินปืนพกสมเหตุสมผลนะ วินอื่นไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
อืม จริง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  ซื้อมันก็ดีละ
ดีแล้วถูก
นะครับ เอ่อ อ่ะ <laughs>
กูรู้แล้วทำไมกูหาสมิธไม่เจอ ไอ้เคียที่สองไอ้สัตว์
100 PS 100 PS 100 PS ว้า
เอฟแบบ40 30 40 30เล่นได้ยัง
เสียปิดเมื่อกี้ก็ได้วะ
อุ้ย
เอ๊ะ เอา อ๋อภาพวับภาพวับเออ
แหลกแหลกมากแหลกมาก
เขาแหลกเขาแหลก แต่เราปิดไปแล้วนะ เมเมมีแวนดอลอะไร เอออยากได้ คำถาม เฮ้ยเสียงหาย เออ
เคียบ้านโดมิเนเตอร์มันได้
ไม่เป็นไรครับสลอ ครับ
มันอยู่ไหนวะ ยังไม่มีซิลโก้
เฮ้ย ตกใจ ตรงนี้จะไม่มีใช่ไหม
โอ้ยเกือบ
อ๋อ
เข้าเหมือนโดนเลยเมื่อกี้
ใช่ปะ
อืม
คิดเหมือนกัน ทุกคนล้างตาหน่อยครับ
ฮึบ
อุ้ย แต่เฟรมมันตกอะ ส่งอะไรมา
อืม อันนี้คือตัวใหม่ที่จะเข้าเฉยๆเออส่งมาให้ดู
อ๋อ สลา
<laughs> แต่มีอีกคนหนึ่งที่จะมาเหมือนกัน อันนี้ผมแดงอีกคนผมฟ้าฟ้า ที่เขาโชว์ซิกแพคให้ดูอ่ะ
เราว่าเราเปลี่ยนหน้าต่างแบบ
อืม
เมื่อกี้เปิดนิกกี้ปุ๊บแหลกเลย
อืม
เอา โอ้ย อืม ผิดที่กระผม
อืม
คือจริงๆกดกันสองคนน่าจะเล่นง่ายกว่าหรือเปล่า
อุ้ยจะกินสปาย
เอ้ย อ่อนล้ากับโค้ช
เขาเล่นแรงเขาก็ไม่ชนะเลย
ไอพีเป็นไหนวะแม่งตื่นแม่งทำหากูกูบอกทำงานอยู่
อะไรนะ
มันก็หายไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรนะพี่ เออครับครับพี่
ไปหาคอกี้โดนใส่คอกี้สมีธอย่างโง่เฮียไอ้เฮียนั่นโง่ไปแล้วไอ้เฮีย
คนต่างเล่นคนละเกมงั้นเราจะ
เล่นเกมอะไรเพื่อนไอ้เพื่อนมากูเล่นด้วย
มัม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 
อืมแม่งไปแล้วไอ้เฮีย
อุ้ย